สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่เก้านะครับเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเมื่อวานนี้รอบเช้าเข้านะแต่รอบบ่ายอาจารย์ไม่ได้ลงอ่ารอบบ่ายไม่ได้ลงเพราะว่าติดงานติดธุระไปข้างนอกอืมไปข้างนอก กลับมาก็บ่ายโมงก็มาไลฟ์สดหุ้นไทยต่อหุ้นไทย ขออภัยด้วยนะให้ศูนย์กับหนึ่งมันมา อะไรอ่ะ มาสองกับอะไรนั่นแหละก็คือหลุดล่ะหลุดก็หลุดแบบเฉียดเฉียดเฉียวเฉียวแต้มเดียวนะน่าเสียดายอยู่นะครับศูนย์กับหนึ่งมา อะไรนี่แหละประมาณนี้นะครับก็คืออดว่างั้นเถอะพูดง่ายๆเอาใหม่เอาใหม่นะครับอ่าสำหรับหุ้นนิเคอินะครับเช้านี้ก็ออกเวลาเก้าโมงครึ่งนะของทุกๆวันทุกๆวันนะครับเก้าโมงครึ่งนะอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าเช้านี้มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับ วันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับเด่นแปดกับเก้านะแปดกับเก้านะครับเด่นนะอ่าคู่ของเขามีอะไรก็มาดูกันนะครับ แปดศูนย์นะครับ เก้าศูนย์นะครับ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ สองแปด สองเก้านะครับ สามแปด สามเก้านะครับตามนี้นะครับ คู่ของเขาก็จะเป็น หนึ่งสาม สองศูนย์นะครับก็ศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสามนั่นแหละประมาณนี้สลับเลขเฉยๆนะครับ เอามาดูใกล้ๆกันนะครับอันนี้นะ เด่นนะครับเด่นแปดกับเก้าเลขสูงนะขอฟันที่เก้าแล้วกันนะครับฟันที่เก้านะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเก้านะ อ่าอันนี้ชุดวินหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามมาวินกับแปดเก้านะครับแปดใครชอบแปดก็เอาแปดไปจัดนะครับอืมใครชอบเก้าก็เอาเก้าไปจัดนะครับแต่อาจารย์ขอฟันที่เก้าแล้วกันนะครับอืมเก้านะ อืมเก้านะครับตามนี้นะครับชวนชอบค่อยจัดลองแปดนะอ่าใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็เพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะครับประมาณนี้นะอ่าเก้านะครับ เก้าเก้าเก้า ตามนี้นะครับใครชอบเก้าด้วยก็จัดตามนี้นะครับ นิเคอิเช้านะครับนิเคอิเช้าตามนี้เลยครับ พบกันใหม่อีกทีก็หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับเช้านี้ก็ขอให้เฮงๆนะครับลองท้องไว้ก่อนเท่าไหร่ก็ดีหมดนั่นแหละครับอืมอย่าอย่านะครับ อย่าเสีย ขอให้ได้ขอให้ได้นะครับนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บนะครับ ไม่จนนะครับ ไม่จนนะครับ คลิปนับตั้งแต่ต่อไปนี้ไปอาจารย์จะไม่เอาคลิปจะไม่เอาเสียงใส่นะดีไหมมีออกความเห็นนะเสียงดนตรีอ่ะอืมบางทีก็ลืมบางทีก็อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ให้มันโล่งๆแบบนี้แหละเนาะอืมอ่าครับ อ่านี่มันอาจจะมีเสียงพัดลมเข้ามากวนหน่อยซ่าๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าเห็นว่าไม่ใส่เสียงดนตรีก็แล้วกันเนาะนอกจากคลิปอย่างอื่นนะคลิปเที่ยวคลิปอะไรเงี้ยค่อยใส่นะครับคลิปแนวแนวอื่นค่อยใส่เสียงดนตรีนะอ่าเช้านี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าเพื่อความบันเทิงนะครับ